แล้วพี่พัดลม
แล้วว่า
สวัสดีครับ
<laughs> พัดลมที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
พัดลมศักดิ์สิทธิ์ทุกตัวเลยเนี่ย
อย่าว่าแต่พัดลมนู่นดูพานนู่นอาจารย์เนี่ยแบงเก่ายังเป็น
ครับ เอาเราไม่เสียเวลานะครับ
ครับผม
ผมจะถามเจ้านาคว่า
ถามว่า
หมอนที่เจ้านาคได้หนุนอยู่ตรงหน้านะครับเขาเรียกว่าหมอนใบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
หากแม้เป็นหมอนใบใหม่ เจ้านาคมีเงินมีทองเมื่อไหร่เนี่ยสามารถซื้อกลับมาได้ แต่หมอนใบเก่าของเจ้านาคเรา ก็คืออกของแม่ คือตักของพ่อ พระคุณพ่อ พระคุณแม่ ล้นฟ้า มหาสมุทร ไม่สิ้นสุด วัฏฏะ ในโลกศาสตร์ พระคุณแม่ ล้นฟ้า สุดประมาณ หาใครปาน คุณของแก นั้นไม่มี หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าแม่ บริสุทธิ์ คือพระพุทธ พระพรหม ก่อกำเนิดกายา น่าสงสาร ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าพ่อ ทรมาน ทอสังขาร ทำงานหนักเลี้ยงลูกมา วันนี้หน้ากาได้อะไร จากแม่พ่อ หมอขอตอบเติมเต็มจำเอาไว้ เส้นผมจดปลายเท้า พ่อก่อให้ ได้เป็นกาย วิญญาณไซ ได้จากพ่อก่อกันมา แม่ของเจ้า ให้อะไร เจ้าเล่านา ทั้งน้ำมูกน้ำหูน้ำตาและน้ำลาย ทั้งน้ำเลือดน้ำนมและน้ำใจ แม่น้ำทั้ง12สาย คือน้ำจากใจพระชนนี พ่อเป็นพระ แม่เป็นพรหม บริสุทธิ์ แม่เลี้ยงลูก จนโตใหญ่ อันไพศาล เอาพระคุณ ของไทย มาเปรียบปาน พระประธานในสามโลกแทนไม่พอ ทั้งอินทร์พรหม โยมยักษ์ได้กล่าวขาน ทางพระนเรศวรได้ไขขานคำว่าแม่ ยามออกศึก ยกทัพตั้งตาแร เรียกว่าแม่ทัพนั้นสุดพรรณนา อันแม่ดิน แม่ฟ้า บริสุทธิ์ อันมนุษย์แต่งประพันธ์ เป็นคำสอน แม่ธรณีเรียกว่าแม่ ไม่ตัดรอน แม่น้ำใส ยังเรียกแม่พระคงคา ลมที่พระเย็นร่างกาย ให้ชีวิต เขายังคิดเรียกว่าแม่พระอายมีความหมายแสงสว่างนั่นคือแสงแห่งเปลวไฟ เขาได้กล่าวว่าแม่พระเพลิงสว่างโลกา ข้าวหนึ่งคำ แท้แท้ เขายังเรียกแม่ ประโพตกหัวแม่มือแม่เท้าเข้าสมทบ นั่นคือแม่กันใช่ไหม แม่นี้คือแม่พระ สุดบรรยาย จะเอาสิ่งใด ร้องขอแม่ได้ ตลอดกาล หมอนที่สองคำว่าพ่อ ผู้เสียสละ พ่อคือพระผู้ให้ ดังใจหมาย พ่อเสียสละ จากเหงื่อและแรงกาย ทั้งดวงใจ ให้ลูกรักปักอุรา พ่อจะเหนื่อยพ่อไม่บ่นทนลำบาก พ่อจะยากบางครั้งน้ำตา พ่อแอบไหล ทั้งพ่อแม่รักเจ้านาคแทบขาดใจ พ่อนาคจ๋า อย่าลืมคำว่าพ่อว่าแม่ตลอดกาล เอาละครับเจ้านาค หมอจะให้เจ้านาคหนุนตักของคุณแม่ก่อนนะครับนี่คือหมอนใบแรกนะครับอุ้มท้องเรามา9 เดือน 10 เดือนเรานั่งฟังหมอฝันเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่คุ้มเลยครับ
ไม่เอา
ครับเอาหมอนวางไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็หันไปหนุนตักของพระมารดาของเรานะครับ
เอาดอกไม้วางไว้ข้างบนเนี่ยเออเดี๋ยวหนุนตักหนุนตัก
ครับหมอนใบนี้ถ้าตายจากเจ้านาคไปเมื่อไหร่นะครับ เจ้ามีเงินร้อยล้านพันล้านเจ้าไม่สามารถซื้อกลับมาได้นะครับ
เออ นอนให้สบายสบายเลย
นอนเสียเถิด นาคนอน นาคจะอ่อน อย่ากวน แม่ ไม่มีเป ยวน ที่ จะมาแบ่งไฟ มีแต่ไป ไม้ ไพร พ่อแม่จนเงินแม่ ไม่มี นำลูกน้อยนอนเป และแม่ก็เฮ แห่งควาย โอ้ย นอนเสียเถิดดวงใจ หลับตาฟัง ยามลูกอ่อน ให้กิน นม ประสงค์ หรือ แม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ อยากน้ำนม พระชนนี โอ้ย สองมือแม่ ไฟ เปร ให้ลูกน้อยนอน กลับไปฟังน้องธนาพรนะครับ ดวงใจแม่นะครับกลับจากบางขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับถ้าเพียงเป็นปัจจัยนี้ก็ได้หลายร้อยแล้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังเดียว ควันเข้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงนี้ แม่ไม่ ไม่เอ่ย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เคย สงสาร ฟังกล่อม ฟัง ลอง ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ทวยเทพรองป่ารองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดู หลักสี ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ย แม่เฉลยคำบอก บุญยังส่งแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนฝ่ายบูชาให้ธรรมะ มาปกป้อง คุ้ม ให้เทพทั้งพ้องเทพเจ้าครอง ปกป้อง ดวง
กราบเรียนเจ้าหน้า แม่รักเจ้าเนี่ย มากกว่าใครก็รักเราไปร้อยเท่าพันเท่า เพลงนี้มีแปดหมายนะครับ เจ้าเป็นดวงใจของแม่ เป็นที่รักของแม่นะครับตั้งใจบวช ตั้งใจปฏิบัติธรรมนะครับ ตั้งใจสร้างคุณงามความดีนะครับ ไม่มีผู้หญิงคนอื่นแล้วนะครับที่จะรักเรามากเช่นนี้นะครับ ยามกินแม่คอยป้อนเนาะ ยามนอนแม่คอยปลอบปัน ดูนิสัยนะไม่ใส่ไม่ตอบเลยลูกรัก แต่เชื่อแม่ฟังแม่ บวชสร้างคุณงามความดีให้แม่นะครับ
หลักสี ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ย แม่ สลายทั้งหมด บุญพระรองแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนว่าฝ่ายบุญ ให้มา มาปกป้อง ของ ภัยเทพทั้งสองเทพเจ้า ครอง ปกป้อง ดวง
ครับเดี๋ยวเจ้านาคลุกขึ้นนะครับแล้วก็กราบที่ตักแม่ของเจ้าสามครั้งนะครับ กับต่อไปจะได้ให้นาคนะครับ นอนบนตักของคุณพ่อบ้างนะครับก็ดีใจหมอทั้งสองท่านนะครับได้กล่าวถึงพระคุณพ่อบ้างนะครับ กับหนุนตักพ่อบ้างพ่อนาค
ครับผม
นะครับ
พระนาคครับ
นอนหนุนตักพ่อก่อน
อาจารย์
อ้าวคุณพี่เข้ามาเลยครับวันนี้เรียกพี่ซะเลยปกติ เรียกน้าวันนี้เรียกพี่เลย
เรียกพี่ได้ไหม ฮะ
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนาค
เดี๋ยวผมจะให้ขันหมาก
ครับผม ครับพ่อนาคเราหนุนตักผู้เป็นพ่อคือคุณพ่อสนธยานะครับ ปกติแล้วในภาพของความทรงจำเป็น20 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือ พ่อนาคกำลังหนุนตักผู้เป็นแม่ คำว่าลูกผู้ชายกับผู้เป็นพ่อ โอกาสที่จะสนิทสนมเรื่องหาภาพแบบนี้ก็คงจะยากนะครับในวันนี้คุณพ่อสนธยา นับว่าปลื้มปิติและก็ยินดีที่เห็นพ่อนาคสุภพลนะครับจะบวชในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้พ่อนาคจงนึกว่า ตักที่พ่อนาคกำลังหนุนนี้เป็นตักที่บริสุทธิ์ให้ความรักให้ความจริงใจต่อพ่อนาคไม่ว่าพ่อนาคจะเป็นเยี่ยงไร คนคนนี้ก็ให้อภัยกับพ่อนาคได้ ไม่ว่าพ่อนาคจะทุกข์ไม่ว่าพ่อนาคจะสุขคนคนนี้จะอยู่เคียงข้างพ่อนาคตลอดเดี๋ยวเราจะให้น้องแอนดิวได้ร้องกล่อมเป็นเพลงของพ่อให้กับคุณพ่อสนธยาณโอกาสนี้ครับ
คนนี้นั้นมีแต่ใจ แล้วลูก
คุณพ่อ
คนไหนที่ได้พอ
ถ้าไม่หาดูยากนะครับ
ให้ความ ให้ความรั กำลังจะนอนเลี้ยงลูกมาโต ให้พ่อถนอมลูกเอ๋ย
พ่อ คนนี้นั้นมีแต่ให้ ขอให้ลูกชายอย่ามองเห็นพ่อเป็นอื่น จะได้อย่างไร รู้ไหมใครขาดทุน ดอกเบี้ยความรักสิ้นสูญต้นทุนมองไม่เห็น
บางครั้งลูกฝัน เหมือนพ่อไม่มีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้ ดวงใจพ่อ เป็น ให้ลูกโตแล้วให้ลูกโตแล้วต้องลำเค็ญ หรือเสน่ห์ ของพ่อมาตามใคร
พ่อ วันนี้ยังรอ ลูกให้
พ่อดีใจ มาเห็นลูกบวชให้พ่อ
รักลูกจริงๆไม่เคยทอดทิ้ง เฝ้าแต่พนม
พ่อรักลูกมากจริงหนอ ให้พ่อบ้างเถิดลูกเอ๋ย
ตอนนี้
นะครับเดี๋ยวก็นาคลุกขึ้นนะครับกราบหลวงพ่อสองครั้งนะครับเดี๋ยวมีเพลงกล่อม มันๆให้ พี่ๆน้องๆก็ได้รำกันต่อสักนิดหนึ่งนะฮะเขาพูดไว้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วว่า ครับถ้ามางานเนี้ยถ้าร้องไม่บนศาลาเนี่ยรำไม่